นี่ครับ ล้างแห ล้างแหได้ปลาดุก โอ้ ธรรมดาที่ไหน โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> โอ้ มาแล้วครับ มาแล้ว ได้ปลาดุกเหมือนกัน โอ้ ธรรมดาที่ไหน โอ้ วันนี้ได้ปลาดุกคนละตัว เฮ้ย โอ้ มักได้ปลาดุกอย่างนี้ พอตะมักอยู่ โอ้โห ตัวสวยๆ เลยครับผม แฮ่ ธรรมดาที่ไหน โอ้โห โอ้โห เล่นสไลเดอร์อีก ธรรมดาที่ไหนนี่ สวัสดีครับผม พามาหว่านแหครับ คลองน้อยๆ ครับผม ตาฤาษีกับพี่ชายลงไปไล่ปลาข้างล่างนะฮะ <laughs> เว้าไปเว้ามาตกไทยเฉย <laughs> เดี๋ยวจะเอาดางดักไว้ครับผม ไล่ไปเดี๋ยวเอาแหดักไว้ครับ เห็นปลาตัวใหญ่บ่อนอยู่ครับผม เป็นคลองน้อยๆ คิดว่าแต่ไม่มีปลานะฮะ นั่งเบิ่งเห็นบ่อนดังบวบบวบบวบแฮะ มาลองเบิ่งครับว่าสิไล่ไปหรือบ่ไป อย่างใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานอะนากะดะนำครับผม ไปลุยกันเลยนะฮะ เดี๋ยวไล่ปลาก่อนครับผม จวดจวด นี่ครับ คลองน้อยๆ น้ำตื้นๆ ของแท้ครับมื้อนี้ เอ๊ะ ธรรมดาที่ไหน มาลุ้นเบิ่งครับผม ว่าจะมีไอ้ไซส์ใหญ่ให้ดูบ้างไหม เอาแหกักไว้ก่อนครับผม วันนี้ก็สิได้รื้อไม้ขึ้นนะฮะ มีทั้งไม้ทั้งป่าไม้และก็อะไรใบไม้ ฮะ อันนี้หมายที่เท่าไหร่แล้ววันนี้ หมายที่ 4 ไอ้สามหมายที่ผ่านมาได้แต่ปลาขาว <laughs> ปลาขาวกับลูกปลาบู่ <laughs> คอยดูหมายนี้มันจะหมานไหม <laughs> เล่นแต่ของใหญ่มาถือของน้อยๆ ดูสิ เริ่มลงมือแล้วครับผม เริ่มแหแรกนะฮะ ว่าใครจะหมานกว่ากัน ตาฤาษีหยิบเลย <laughs> สนายปิงอึบบ่ ปิงอะไรปิงอึบ <laughs> ปิงสเมาบ่ จวดไปแล้วนะฮะ โอ้ นู่น เอาเลย เอาเลย ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ปิงเปรียด <laughs> วันใหญ่ วันใหญ่มันหายาก
ไปเอาเครื่องมือก่อน
ไปเอาเครื่องมือก่อน อี เอาอะไรเอาเครื่องมือ <laughs> ត្រហើយ ត្រហើយ ត្រីផុសត្រីអញ
ไม่ใช่เด้อ แต่มา อันนี้ป้าวิ่งเหี้ยค่ะ
រូបអើយ អុយស្ដាំច្រើនเลย เฮ้อ ได้แล้วฮะ ปลาค่อน้อยหนึ่งตัว ธรรมดาที่ไหน เปิดฤกษ์ก่อนนะฮะ ดูเชิงก่อน
เล่นมือบอลเดินทีมเธออันนี้ก็ต้อง เล่นมือบอลเดิน
ตาฤาษีได้แล้วฮะ ปลาค่อ ไอ้ยา ปลาค่อแล้วละฮะ หนึ่งตัว ธรรมดาที่ไหนนี่ เกือบลิชนัน โอ้ มันก็คืออยู่ พอได้อยู่ ตัวงามๆ นี่ นี่ ธรรมดาที่ไหน <laughs> เรียบร้อยแล้วฮะหนึ่งตัว ได้ปลาค่ออีกแล้วนะฮะหนึ่งตัว ไอ้ยา
ลูกมัน
ลูกหมัน ลูกปลาไม่ใช่ลูกหมัน ตัวที่สองแล้วนะฮะ ธรรมดาที่ไหนตาฤาษีนี่ คนอะไรกระจอกแท้
ក្បាលគេចេញឆ្មើមហាប់ហើយ
ក្បាលចេញឆ្មើមหัวระบบหัวคลอด <laughs> เดือดใจเหลือเกิน ดูแหแรกแต่ละคนนะฮะ <laughs> ดูไม่เป็นแหแล้วนะฮะ สบายใจเหลือเกิน <laughs> ตาฤาษีจับโยนดังอื้อ <laughs> ยี่อะไรอะไรเอ้ยเขาอะ <laughs> โอ้หาหน้าหาตาไม่เจอ เหนื่อยใจเหลือเกิน
មានលំបាកវិញ
<laughs> ตาฤาษีบอกว่าไม่ใช่ต้องเผาบอก หาจมูกไม่เจอแล้ว โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
តែបុកវាទៅឃើញទេ
ผู้หาจอมยังไม่เห็น ของน้อยครับผม <laughs> ได้กบสามโตครับนี่ หนึ่งสองสาม โตใหญ่ตัวหนึ่งตัวน้อยหนึ่งโตครับผม <laughs> นึกว่าแต่ปลาคอใหญ่บอล <laughs> เอากบขึ้นสามโตปลาโตที่บอลหายหมดเลยครับผม <laughs> สร้างแหอีกคนละชั่วโมงครึ่งนะฮะ มีแต่ปลา <laughs> ปลาอะไรนะปลานาม <laughs> ไม่ใช่ปลาโคปลาดุกปลาช่อนนะ เหนื่อยใจเหลือเกิน คลองหน่อยนี่มีแต่กบครับผม กลับมาเล่นคลองใหญ่ทีนึงครับผม แฮะสู้ไม่ไหวนะฮะปลาเยอะ เหนื่อยใจเหลือเกินได้กบสามตัวคุ้มแล้วครับพอได้ผัดเผ็ดนะฮะแซ่บๆ <laughs> ไม่ได้กินเดกบโดนแล้ว <laughs> ไม่ได้เจอหน้ากบโดนแล้วก็สบายได้ปลาคอ ตัวน้อยๆซ้ำดิโปมือนี่แหละครับสองคนละโตสองโตคลองน้อย ไปลุยคลองใหญ่กันเทียนึงครับผมแฮะล้างตัวล้างแหเผื่อได้อู้ใหญ่แน่ครับผม ไปลุยคลองใหญ่กันครับ ครับผม ล้างโตล้างแหแล้วล่ะครับผม แห ก็พอได้ผัดเผ็ดอยู่ครับ กบสามตัวนะฮะ ปลาค่อน้อยๆ คนละโตสองโต <laughs> พอได้แกล้ม ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทีมงานอะนากะดะนำครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะฮะ บ๊ายบาย นี่ครับ ล้างแห ล้างแหได้ปลาดุก โอ้ ธรรมดาที่ไหน โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> โอ้ มาแล้วครับ มาแล้ว ได้ปลาดุกเหมือนกัน โอ้ ธรรมดาที่ไหน โอ้ วันนี้ได้ปลาดุกคนละตัว เฮ้ย โอ้ มักได้ปลาดุกอย่างนี้ พอตะมักอยู่ โอ้โห ตัวสวยๆ เลยครับผม แฮ่ ธรรมดา